ครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับมาพบกับผมไกด์นุกรุกทุกงานกันอีกครั้งนะครับวันนี้จะมาพูดถึงโค้งสุดท้ายการพักชำระหนี้จากธนาคารธอส.ถึงวันที่ 28 ธันวาคมนี้มีวิธีการยังไงมาดูกันนะครับขอเท้าความก่อนนะครับเนื่องจากเราเนี่ยได้ทำคลิปพักชำระหนี้ของหลายๆที่เนี่ยแล้วก็ได้มีผู้สอบถามกันเข้ามาว่าตัวเองเป็นธนาคารนู้นธนาคารนี้นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยอยู่ธนาคารไหนกันบ้างเนี่ยก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับเพราะเราก็พยายามทำคลิปที่มีสาระประโยชน์มากมายให้เพื่อนๆดูกันนะครับก็สามารถเข้าไปติดตามกันได้นะครับก็สำหรับใครที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็พิมพ์1มาให้ใต้คอมเมนต์กันของเรานิดนึงนะครับผมโอเคสำหรับตอนนี้ไปดูขั้นตอนด้านข้างกันเลยดีกว่าครับ ไปดูข้างๆนะครับ ในหน้าจอแอปพลิเคชันมือถือที่เราได้เปิดขึ้นนะครับ ขั้นตอนแรกของธนาคาร GSB หรือว่าธอส.จะต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า GSB All นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมสะกดให้ดูนะครับ A L L นะครับ ให้ทำการดาวน์โหลดแล้วก็เปิดแอปพลิเคชันนั้นขึ้นมาเลยนะครับผม หน้าตาก็จะเป็นดังนี้นะครับสำหรับใครเนี่ยที่ไม่สามารถใช้งานได้ให้ไปทำการลงทะเบียนที่แบงก์ธอส.ด้วยอีกครั้งนะครับเพราะว่าอันเนี้ยธอส.ยังไม่สามารถลงทะเบียนได้ในหน้าแอปอย่างเดียวนะครับให้เชื่อมกับบัญชียังไม่ได้นะครับถ้าใครยังใช้ไม่ได้ 100% เหมือนของผมเนี่ยจะต้องไปเชื่อมให้เรียบร้อยก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะให้กดตัวเมนูตรงกลางเข้าไปนะครับคำว่าธอส.นะครับผมดังนี้ เพื่อนๆอาจจะไม่เห็นเดี๋ยวผมขออนุญาตเลื่อนหน้าจอสักนิดนึงนะครับ ขออนุญาตสักครู่นะครับ คำว่า GSB ด้านล่างนั่นเองนะครับ บริเวณตรงนี้นั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับ เมื่อเรากดเข้าไปนะครับให้กดปุ่มออกเราจะเห็นหน้าเมนูต่างๆเหล่านี้นะครับให้เพื่อนๆเลื่อนมาทางขวาให้เป็นรูปบ้านตัวนี้นะครับสีส้มนะครับขยายระยะเวลาในการช่วยเหลือแต่ว่าจะลงทะเบียนถึงวันที่ 28 ธันวาคมนี้เท่านั้นนะครับให้กดเข้าไปเลย หลังจากนั้นนะครับ ให้เรากดเข้าไปที่ เมนูหรือปุ่มคำว่ารายละเอียดตรงนี้นั่นเองนะครับผม เห็นกันไหมฮะ ขออภัยนะครับกดอีกทีปุ๊บเลื่อนมาที่ตรงบ้านนะครับหลังจากนั้นกดคำว่าบ้านนะครับและหลังจากนั้นเมื่อกดบ้านเสร็จให้กดไปที่รายละเอียดนะครับ หลังจากนั้นให้ท่านใส่เลขบัตรประชาชนของท่านนะครับ อันนี้ผมจะลองใส่บัตรประชาชนคนอื่นดูนะครับ สำหรับคนที่ไม่มีรายละเอียดมันก็จะไม่ขึ้นอะไรนะครับ แต่ถ้าสำหรับคนที่มีรายละเอียดก็จะขึ้นประมาณดังนี้นะครับ ก็ให้ท่านนะครับนำข้อมูล เลขบัตรบัญชีเงินกู้ของท่านนะครับ ใส่ให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นใส่เบอร์โทรศัพท์แล้วก็ใส่เลขหลังบัตรนะครับ แล้วก็ติ๊กข้าพเจ้ายินยอมและก็สมัครใช้บริการนะครับ หลังจากนั้นให้รอรับ SMS และ เพื่อผ่อนชำระหรือพักชำระหนี้นะครับ โดยมีเงื่อนไขใดเนี่ยในหน้าถัดไปก็จะมีรายละเอียดขึ้นให้ทราบนะครับ แต่ต้องขออภัยด้วยว่าตอนนี้ผม ใช้ข้อมูลของท่านอื่นเนี่ยไม่สามารถ กดให้ดูได้ครบถ้วนนะครับ ยังไงก็ให้เพื่อนๆลองทำตามขั้นตอนนี้ไปจนถึงจนจบนะครับ สำหรับการทำข้อมูลหรือลงทะเบียนการพักชำระหนี้นะครับ ในส่วนของธอส.ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นโค้งสุดท้ายลงทะเบียนก่อนวันที่ 28 นี้เท่านั้นนะครับ ซึ่งจะสามารถพักชำระหนี้ได้นะครับ ในช่วงปัญหาโควิดในช่วงนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ และก็พิมพ์ 1 คอมเมนต์ใต้คลิปมา ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์เพื่อเป็นกำลังใจของทางเรานะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่ สวัสดีครับ